คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่สำนักสงฆ์พลานหินโชคสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะบริเวณสำนักสงฆ์ก็สวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชมเต็มไปด้วยลานหินนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็หลวงพ่อนะคะท่านผู้ชมต่อสายตรงไปหาแอดนะคะบอกให้แอดรีบมาที่นี่ด่วนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลวงพ่อก็ได้ตัวเด็ดๆมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เจอดีเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับหลวงพ่อนะคะว่าหลวงพ่อท่านเจอดีอะไรยังไงนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยสนทนากับหลวงพ่อนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมหลวงพ่อกับลูกศิษย์นะคะก็กำลังยกต้นตานีสองต้นนะคะมาไว้ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าของก็ อยู่ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมก็เลยมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนะคะ ให้หลวงพ่อไปดูให้นะคะเจ้าของเคยเจอมาแล้วนะคะบางครั้งได้ยินเสียงร้องไห้นะคะ บางครั้งได้เห็น นางตานีออกให้เห็นตัวเป็นๆนะคะแต่ว่ามองเห็นแต่ข้างหลังนะคะท่านผู้ชมก็เลยมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนะคะและก็ให้หลวงพ่อไปดูให้นะคะพอหลวงพ่อไปดูให้นะคะท่านผู้ชม ตกกลางคืนนะคะ ก็ตามหลวงพ่อมาเข้าฝันนะคะท่านผู้ชมบอกให้หลวงพ่อไปรับมาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ด้วยนะคะ หลวงพ่อก็เลยได้ไปอัญเชิญมาในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตอนนี้ก็กำลัง ตั้ง ไว้ที่หน้ากุฏิของหลวงพ่อนิรนามนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ซึ่งแอดเชื่อว่า แม่นางตานีจะมาอยู่สร้างวัดก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า มาบอกตัวเลขกับหลวงพ่อนิรนามด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยสนทนากับหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหลวงพ่อฝันอะไรยังไงบ้างนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อืม
ค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่า ว่าไง
ค่ะก็เห็นหลวงพ่อโทรไปตามแอดมีอะไรเนาะหลวงพ่อมีตัวเด็ดๆมาฝาก
อ่า
เอฟ ซี ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่เพราะมันมีไอ้
อ๋อ
เจ้าแม่กวยตานี
อ๋อ
เขามาก็เลย ให้ไปรับเขามา
มาเข้าฝันเหรอคะ
ก็ เออมาเข้าฝัน ให้ไปรับมาก็
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยไปเอามานั่นน่ะ
อ๋อ
อ่า
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่า แต่ของโศกลาภก็ให้มาแล้วเมื่อคืนจะเล็กตัวเก่าจะโยมจะ ไปฟันยังไงก็ต้องให้คิดดูก่อนนะตัวนี้ว่าเออหลวงพ่อให้หวยตัวเก่าอีก
อ๋อ
ก็เหมือนสามแปดนี่แหละเออ
ค่ะ
เออ นะนี่มัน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 เป็นตัวกลับ เขาก็ให้มา
อ๋อ
หก แปดสาม
อ๋อเขาให้มาหกแปดสามใช่ไหมคะ
อืม อ่า อ่ามาบอกหกแปดสามก็เลยให้กันสี่แปดสามสองหางนี้กันสามตัวแต่สองตัวซื้อสองตัวไปเลยตัวนั้น
อ๋อ ค่ะหลวงพ่อ
เออสองตัวนี่เล่นได้นะ
คือหลวงพ่อ ไปเอาต้นตานีมาจากไหนคะหลวงพ่อ
บ้านน้องกก
บ้านน้องกก
อ่าบ้านน้องกกโน่นทางติดไอ้โรงเรียนโรงพยาบาล
อ๋อ คือหลวงพ่อเคยไปไหมคะหลวงพ่อ
ไปดูเมื่อวานก่อน
อ๋อวันก่อนหลวงพ่อไปดู
อืม เออไปดูแล้วก็มามาแล้วเขาก็เลย
มาเข้า
ตาม
มาเข้า
ฝัน
มาเข้าฝัน
ฝัน
อืมมาเข้าฝันให้ไปเอาเขามา
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
เออก็เลยเออไปรับมาอยู่ก็เลยไปรับ
ให้ไปรับมาอยู่ด้วย
อ๋อ
มาเนี่ย
ค่ะ
เขามาประมาณหกทุ่มแล้ว
อ๋อ
เมื่อคืนเนี้ย
เมื่อคืนใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เออเมื่อคืนเนี่ยหกทุ่ม
อ๋อ
เขามาแต่เขาอยากมา
เขาอยากมาอยู่
อืม เพราะว่า
ที่ สำนักสงฆ์ใช่ไหมคะ
เออก็เลยเจ้าของต้น เจ้าของที่เขาปลูกมาสวน
อ๋อค่ะ
นี่มันร้อง อืมเขาก็เห็นร้อง
อ๋อ ค่ะ
เออ ก็เลยเขาให้หลวงพ่อไปดูหลวงพ่อไปดูก็เลย เชิญเขามาพอดีเออ
อ๋อ
ก็เช้านี้ก็ไปเชิญเขามาแต่งกันไป
ค่ะ อ๋อ
ไปรับเขามา อ่า
คือเจ้า
นี่เขามาบอกแล้วทางนั้นเขา
คือเจ้าของเจ้าของไอ้ต้นกล้วยเขาเห็นประจำใช่ไหม
ต้น
อ่าก็เห็นประจำเขาบอกหวยเลยแต่เขาแต่เขาก็ไม่เชื่อเออเขาก็ไม่
คะหลวงพ่อ อ๋อ
แต่ไม่สนใจ
ไม่คิดไม่ฝัน
ค่ะ
เออเขาบอกอยู่ต้องเมียเขาต้องผัวเขานั่นน่ะ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าอย่าหลวงพ่อ เขาบอกว่าโอ้ย ผมทำอะไรไม่ได้เลยที่นี่มีแต่เขารอง ก็เลย
อ๋อ
ก็เลยไปดู อืม
หลวงพ่อก็เลยไปดูใช่ไหมคะ
เออ ไปดูก็ไปเห็นสองตนพอดีก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากไปอยู่วัด
อ๋อ
ก็ให้ตามไปเขาก็ตามมาประมาณหกทุ่มนี่แหละ
อ๋อ
เออ
หลวงพ่อไปบอกเนี่ย
เออให้ตามไปถ้าอยากมาที่แรกว่าจะเอาวันอังคาร
แม่ตานี อ๋อ ค่ะ
อืมในวันอังคารจะคอยไปเอา เออจะไปนั่งดูก็เลยไม่ได้นั่งเลยเขามาก่อน
อ๋อ
อืมเขามาก่อน
ค่ะที่แรกหลวงพ่อว่าจะไป
เออวันอังคารวันอังคารจะไปนั่งเออจะไปนั่ง
นั่งทางในเนาะวันอังคาร อ๋อ
เอาของเขาเนี่ยถามเขานั่นแหละพอดีเขามา
ค่ะ
อืมเขามาก่อน
ค่ะ อ๋อ
เขาบอกให้ไปเอาก็เลย เตรียมใจไปเอาวันนี้นะ
ก็เลยไปเอาเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออก็เลยไปเอามาวันนี้นะ
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเขาอยากมาอยู่วัดอยากมาสร้างวัดใช่ไหมคะหลวงพ่อเนาะ
เออเขายังมาอยู่เขายังมาอยู่
อืม
ก็เลยไปเอามาเนี่ย
ค่ะ
อืมเช้าไปก็ไม่เจอเราเจ้าของเขา ก็เลยให้ไปถามเมียเขาบอกว่าหลวงพ่อเอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวผมบอกหนูบอกเองเจ้าของเมียเขาอ่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
อืมก็เลย เจ้าของเขาไปโรงพยาบาล
จ้ะ
ไปเอายา
เขาเขาเห็นบ่อยไหมคะหลวงพ่อ
อ่าเขาเห็นบ่อยบอกหวยเขาก็ยังไม่เชื่อเออ
อ๋อ อ๋อ
ที่เขามาหาเนี่ยเขา มาหาตอนมัน แปดสามเขามาหา
อ๋อ
เขายังรู้ว่าเออ หลวงพ่อเนี่ยหวยเมนเหมือนกันเขาก็เลยมามาเขาก็เลยตาม
ค่ะ
เขาก็ ตัวนี่เขาขุดตัวนี้มาน่ะคอมันเนี่ยมันก็ร้องไห้
โอ้
เอ่อต้นใหญ่นะอ่าก็มีแต่ลูกของเขาเนี่ยเนี่ย
ได้ยินเสียงร้องเลยเนาะหลวงพ่อ อ๋อลูกของตานีหมดเลยเนาะ
เออเนี่ยมาปลูกก่อนน่ะนะเออมาปลูกวันก่อนน่ะ
จ้ะ อ๋อ
เขาขุดมาให้
คือ
เขาก็ร้องไห้อยู่โน่นเขาบอกก็เลยเขาตามมาอีก
โอ
หลวง้พ่อมันร้องไห้อยู่งั้นก็ให้หลวงพ่อไปดู ก็เลยไปดูต้นใหญ่เนี่ยเขาก็เลย
ค่ะหลวงพ่อ
ถวายต้นใหญ่เลย
โอ้เหลือเชื่อจริงๆเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่า อ่า ก็เลยว่าคิดเออมันเป็นของจริง
จ้ะ จ้ะ
อืม เนี่ย
ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้เนาะหลวงพ่อเนาะเพราะว่า
อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่า
เจ้าเจ้าของไอ้ต้นกล้วยเขาก็เจอกับตัวเขาจริงๆเนาะ
อ่าเจอเขาจริงๆอืม
ก็เลยมาเล่าบอกหลวงพ่อเนาะ ค่ะแล้วก็หลวงพ่อก็เจอเจอจริงๆเหมือนกันเนาะหลวงพ่อ
เจอจริงๆเหมือนกันแหละอ่า
โอ้มาหาหลวงพ่อเมื่อคืนเนาะ
ทีแรกเอาลูกเขาเลี้ยงก่อน
อ๋อที่แรกเอาลูกเขามาทีนี้เขาร้องร้องใช่ไหมคะ
สี่ต้นอืม อืม ก็เลย เขาบอกให้ไปเอาแม่มาด้วย
อืมทีนี้
ก็เลยจำเป็นก็ต้องไปเอา <laughs> เออเพราะเขาว่าเขาเมียเขาทนไม่ไหวแล้วเขาว่าแฟน
จ้ะ อ๋อ
ทนไม่ไหวแล้วเขาว่าได้ยินแต่เสียงร้องอยู่หั่น
อ๋อเสียงร้องทุกคืนบ่หลวงพ่อหรือว่าร้อง
เออถ้าเขาไปเขาเจอกลางวันนี่แหละเขาก็ไปสวนเขานี่แหละเออสวนเขาปลูกกล้วยห้อมด้วย
อ๋อร้องกลางวันแสกๆจ้ะ อืมจ้ะ
อืมเขาขายแต่กล้วยห้อมปลูกกล้วยห้อมขาย
จ้ะ อ๋อ
ก็มีสวนสวนตานีนี่สองต้นซ้อนอยู่ก็มันมีอยู่ประมาณหกต้น
จ้ะ มีหกต้น
แต่ไม่เป็นเป็นสองต้น
ค่ะ โอ้
ที่เขาขุดลูกมาให้ก่อน
อ๋อ
อืม มันเป็นสองต้นนี่แหละ
ค่ะแปลกมากๆเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ก็เลยเอามา อ่าเอามาเขาก็มาบอกเมื่อคืนนี้เขาก็บอก ความจริงแล้ว
อ๋อ ค่ะ
มันก็บอกเลยว่าหกแปดสามก็ว่าอ้าวมันเลขตัวเก่ามันตัวเก่าเขาก็เลยได้ยิ้มใส่ก็บอกว่าตัวเก่าเขาว่าเอาเลขตัวเก่ามันจะออกอีกเลยเขาก็เลยหัวเราะ
อ๋อ อ๋อ
เออยิ้มใส่เขาก็ไปแล้วเขามาบอกว่าจะให้ไปเอา
ค่ะ อ๋ออยู่ๆเขาก็มาบอกตัวเลขเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อย่างมาอ่า อ่าเขาก็บอกตัวเลข
แล้วก็บอกว่าอยากอยากมาอยู่นี่เนาะ
หกแปดสามเนี่ย เออก็หกแปดสามก็เลยเอาคันญาติโยมที่ต้องการเนี่ยดูต้องการอีกก็เลยว่าให้แถม
เดี๋ยวให้หลวงพ่อจดให้ดีกว่า
แถมไปอีกไอ้ตัวหนึ่ง แถมไปอีกก็บอกว่า สี่แปดสามเนี่ย
จ้ะ
เพราะว่ามันคิดว่ามัน
จ้ะ
เออถ้ามันลดมีสองแต้ม
ให้หลวงพ่อเป็นคนจดจะได้คลังๆค่ะหลวงพ่อ <laughs> ให้หลวงพ่อเหยียบไว้ให้แน่นๆเลยเนาะหลวงพ่อจ้ะ
อืม อืมก็เลยเอ้า ยังไงก็เลย ก็เลยกัน กันให้ตัวหนึ่ง
อ๋อกันให้ตัวหนึ่ง
อืมไม่ต้องไปซับไปซับมาหรอก
จ้ะ
อืมก็เลยกันให้ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง อันนี้มันก็จะอยู่เหมือนเดิม
ไม่แน่อาจจะมาบท
พรุ่งก็เลยไปเข้าห้องน้ำแล้วมานอนอีกชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ก็เขาก็เอาหมูมาให้
อ๋อ
เออ
มีคนเอาหมูมาให้
อ่า
อ๋อ
ก็ก็เลยว่าลูกแล้วก็เขียนตัวนี้เสียงนอน
อ๋อค่ะ
อืมเสียงนอนเขาก็เลยเอาหมูมาให้ก็เลยว่าเหล็กเข้าแล้วก็เลยโทรหาทางนี้จะไปเอาก็ให้มาดู
ค่ะ อ๋อค่ะหลวงพ่อก็ต่อสายตรงไปหาแอดเนาะ
เออมันเป็นไง อ่าให้มาดูอ่าให้มาดูเออ
ให้แอดมาที่นี่ด่วนเนาะเพราะว่า หลวงพ่อก็ได้ตัวเด็ดๆมาแบ่งปันให้กับสมาชิกเนาะหลวงพ่อ
แล้วก็ อ่า เป็นอย่างนั้นอ่ะเราเลย
อ๋อค่ะ
คิดให้มาดูว่าเออ
จ้า
ก็บอกว่ามันจะบายบายไปเอาพอดีเขามาก่อนก็เลยไป
จ้า อ๋อค่ะ
อืมคิดว่าเที่ยงจะไปเอา
ค่ะ
ไปรถเขามาก่อน แล้วก็ไปเอามาเนี่ย
อ๋อ
ตั้งท้ายรูปให้เราดูด้วย
ค่ะ
แล้วก็ดูรูปนั่นน่ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขนะคะซึ่งเมื่อคืนหลวงพ่อก็
อืม
เจอดีเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมกล้วยตานีตามบุกถึงสำนักสงฆ์นะคะแล้วก็บอกตัวเลขสามตัวนะคะ หกแปดสามนะคะแล้วก็
อืม ก็ดู
สี่แปดสามคือตัวกันเนาะหลวงพ่อเนาะ
ดูกัน
หลวงพ่อบอกว่าให้กันไว้ด้วยนะคะสี่แปดสามนะคะตัวที่แม่ตานีบอกคือหกแปดสาม
ดูกันพอไป หก หกแปดสาม
สามตัวเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืมสาม
นี่นะคะท่านผู้ชมหกแปดสามนะคะ ตัวกันคือสี่แปดสามนะคะแล้วก็ตัดเล่นมีแปดสามตรงๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อเช้าหลวงพ่อนิรนามก็โทรต่อสายตรงไปหาแอดนะคะแอดเชื่อว่างวดนี้สามตัวสองตัวจะแตกแน่ๆนะคะเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็ต่อสายตรง ไปหาแอดโดยตรงนะคะท่านผู้ชม ซึ่งแอดเชื่อว่าน่าจะเป็น แม่ตานีมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแต่แอดเชื่อว่าแม่ตานีจะมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าหลวงพ่อก็นิมิตฝันได้แม่นมากนะคะตัวเลขของท่านก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าใครไม่ตามก็จะเสียใจนะคะลองพิจารณาดูดีๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขของหลวงพ่อก็ตัวเก่านะคะแปดสามนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาบนก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ
พุทโธรังแรงประกุดรังเนตุปริเนมสรัมรังพุทธิมเรติเรสราเดนันุเพสราวีสงการในสันทตมีกบริพุทธิงดอกลาน เจสราโจเจงทีมันตุเปรพุทโธตุปราเพวะสันเลติรบัมบรพุทเตียงบาลปิเกเรจุนาดนาเมนสุลกติราลตกรลทุกประยมตนพลังตลบเตียงอากาศ เตียงเมปราบสริรุกลเวประมนเกวิจัยกโมยงริงตอติงเจสราองอันมลสนโมพุทธัสสะสนโมธัมมัสสะสนโมสังฆัสสะยะทิทังนุลุสวายายะอิติเวทนาติมุสุโขตุกุสุเข็มนะจับจิตโมจันใจในดับรถะ
สาธุ
เจริญพรเด้อญาติโยมอยู่ที่ทางไหนทางกรุงเทพหรือทางไหน
จ้า เอฟ ซีทุกคนค่ะ
ที่เป็นเอสซี
เอฟ ซี ช่องละออง channel ค่ะ
มาขอให้โชคดี ขอขอให้โชคดีขอขอให้เสียงดูด้วยของคนนี้อืมเพราะว่ามันของ
จ้า ค่ะ
พระอยู่อีสาน
ค่ะหลวงพ่อ
และก็กองฉลากอยู่ในกรุง
จ้า <laughs> ค่ะหลวงพ่อ
อยู่ในกรุงเทพ มันก็ไม่แน่นอนแต่เราเสียงดูก่อนถ้าอย่างนั้นก็คนนี้นายที่เสียเห็นก็รอยำอีกก็ได้
อ่า
เพราะมันไกลไกลที่จะออก
อ๋อค่ะ เดี๋ยว
เออไกลประมาณ เดี๋ยววันหนึ่งสองวันเนี่ยเดี๋ยวจะโทรโทรไป
อ๋อ
เอฟซี
โต
เออจะโทรไปเอฟซี
ค่ะเดี๋ยว
ให้ก็ต่อให้
เดี๋ยวต่อสายตรงไปหาแอดเนาะหลวงพ่อเนาะ
ก็ว่าเออตัวนี้อยู่แล้วเออ เออตัวนี้อยู่แล้วก็บอกว่าเออใช้ได้แล้วตัวนี้
ค่ะ
เราก็ให้เลยอย่าไปซื้อเสียเงินเสียทองเยอะ
อ๋อ ค่ะ
เออว่าของขอให้ญาติโยม อายุยืนควันยืน อืม สาที่มีเอ่อคราที่คิดสิ่งใดประการใดขอให้ได้สมมงหมดมาตรปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
ทุกประการเทิน
สาธ
อ่า เจริญขอเจริญพรเจริญพรอ่า
ุค่ะ ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
อืม
สมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ